สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวของเล่นใหม่นะคะอยากเกี่ยวกับปิ่นอีก ที่เราจะมาเล่นของเล่นใหม่อีกนะคะ
โอเค คุณผู้ชมอาจจะงงเดี๋ยวพ่อจะแปลให้แล้วกันนะ โอเค
ค่ะ
ก็กลับมาพบกับน้องปิ่นอีกเช่นเคยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตอนย่อยกับตอนที่แล้วเนาะ ตอนที่แล้วเรามาแกะรีวิวให้ดูข้างใน4กล่อง 4 ชิ้นว่ามีอะไรบ้าง และตอนนี้เราก็จะมาเล่นให้ดูทีละชิ้นนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ นี่ Finger Painting นะ นั่นก็คือการใช้นิ้วของเราระบายสี ไม่ใช่สิ ไม่ใช่ระบาย เป็นการสแตมป์นะ แต้มสีอย่างนี้
อันนี้นะคะข้างหลังก็มีนะคะให้ผู้ชมดูนะคะเดี๋ยวเราจะมาแกะเล่นให้ดูนะคะ
อ๋อ เป็นตัวอย่างใช่ไหม
ใช่ค่ะ
น้องปิ่นแกะกล่องเลย เดี๋ยวเราจะเล่นให้ดูกันละทีนี้ ปิ่นแกะกล่องเลย
เดี๋ยวเราให้ พ่อคุณผู้ชมแกะกระต่ายที่มันตุ๊บตับตุ๊บตับให้ดูนะคะ
อ๋อ แปลว่าตัวเองแกะไม่ได้ใช่ไหมให้พ่อแกะให้อ่ะพ่อให้ปิ่นเลือกก่อนว่าปิ่นจะทำภาพไหน ลองเลือกซิว่าจะทำภาพไหน
เอาภาพนี้
นะอาจจะเอากี่ภาพอ่ะ วันนี้จะทำกี่ภาพให้คนดูกี่ภาพ เอาสัก สามภาพไหม ลองทำก่อนเผื่อติดใจก็ค่อยเอาใหม่ เอาแค่นั้นเหรอแต่อันนี้เราแยกออกไปก่อนเนาะ
หนูจะเริ่มทำให้มันเป็นแบบนี้ก่อนเลย
โอเค ปิ่นจะทำได้ไหมนะเขาให้ปั๊มอะไรอ๋อนี่มันเป็นเชือกลูกโป่งใช่ไหม
ทำได้ ใช่
แล้วเขาให้ปั๊มไหนอ๋อมี4จุดนี่เองเหรอ โอ้แล้วมีตรงนี้ด้วยนี่ อันนี้น่าจะเป็นนิ้วก้อยนี่น้อยๆได้ มี3อัน ปิ่นจะเอาสีอะไรเดี๋ยว
สีชมพ
สีชมูพูใช่ไหม เปิดฝาก่อนนะพ่อเปิด
หนูชอบสีชมพูมาก
เดี๋ยวพ่อเปิดฝาให้ เอาจะปั๊มตรงไหนก่อนไหนบอกพ่อสิ จะเอาลูกนี้ก่อนได้ไหม
ได้
อ่ะเอานิ้วชี้ ไหนดูนิ้วไหน
โอ้ยมันนุ่มอ่ะ
ไหนนิ้วมันที่มีไหมมีสีติดไหม
ไม่มี
กดแรงๆนี่กดแรงๆอ่ะดูนิ้วดิ มีแล้วมั้งอันไหนลองจิ้มลองจิ้มลูกโป่ง ไม่ใช่สิจิ้มไปเลยปึ๊บ โอ้โห แทบไม่เห็นอะไรเลย
เราต้องเอาใหม่แล้วแหละ
มันมีสีไหมอ่ะตัวเองลองจิ้มไปเยอะๆเลยงั้นอ่ะมีไหม เออมีแล้วก็ ปั๊ม มันก็คงออกแค่นี้แหละมั้ง อ่ะลองสีอื่นบ้างดีกว่า สีม่วงสีม่วง
มันนุ่มไง
ไหนดูนิ้วสิ เฮ้ยเริ่มมีสีแล้วอ่ะลูกนี้ลูกนี้ลูกนี้ เฮ้ยอันนี้มีสีแต่ทำไมมันออกชมพูชมพูเนาะ อ่ะสีม่วง
มันก็ผสมกันไง
อ๋ออ่ะสีส้มนี่ลองสีส้มนี่ อ่ะ
มันก็ผสมมันสมกันมันก็อ่อน
เอามาโดนนิ้วพ่อแล้วโดนนิ้วพ่อแล้ว
ม่วน
พอแล้วมั้ง อ่ะปั๊มสิ ปั๊มลูกน้อยนู่นอันนี้มีบอลลูนด้วยเหรอ ปั๊มบอลลูนก็ได้ พ่อขอลองบ้างได้ไหม
ได้
พ่อสีเขียว
พ่อจะปั๊มรูปอะไรเหรอตามพ่อไปเลย
เดี๋ยวนะ
จึ๋มจึ๋ม
โอ้มันก็เย็นๆอยู่นะวายทำไมสีเขียวพ่อมันเยอะจังล่ะงั้นพ่อปั๊มอันนี้แล้วกัน
จึ๋มจึ๋มจึ๋ม
โอ้ย
ไม่ใช่
ของพ่อปั๊มสวย
พ่อเพิ่งไปเดิน เลยเข้าไปยิน
ของพ่อปั๊มสวยงั้นพ่อขออันนี้อีกอันนึงนะสีเขียวมันติดมือพ่ออยู่อ่ะนี่สีเขียวมันมีน้ำเยอะ งั้นเดี๋ยวเอาไว้นี่ก่อนเอาไว้นี่ก่อนแป๊บนึงแล้วห้ามเอามือไปโดนที่นอนได้ไหม
ได้
ลองสีเหลืองนี่ปิ่น
ชียาหน้าบ้านไหน
เอาลูกโป่งข้างล่างนั่นไง ซุ้มน้อยๆนี่ไง
มันจะไปอีก นี่มีเยอะน้ำเยอะ
น้ำเยอะ เฮ้ยสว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 ย
แต่ฉันชี้เลยอ่ะหนูอ่ะ
ก็นั่นน่ะดิ เอากดเบาๆก็พอไม่ต้องน้ำเยอะเอานิ้วอื่นบ้างนิ้วอื่นบ้างนิ้วกลางก็ได้จิ้มจิ้ม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่อย่าให้โดนที่นอนก็พออ่ะเฮ้ยอันนี้มีน้ำแล้วไหนไหนไหน เฮ้ยสวยสวยสวยพ่อขอบ้างพ่อขอบ้างเดี๋ยวพ่อเอาสีส้มพ่อเอาสีส้ม อ๋อสีส้มมันไม่ค่อยมีน้ำนี่เองใช่ไหม หรือว่าเขาต้องเอาน้ำหยอดก่อนนะ พ่อก็ไม่รู้เนาะ สีส้มน้อยๆเอาสีน้ำเงินไหมดูเข้มๆดิ แกะยากเลยนะเนี่ยเอานิ้วก้อยไหมนิ้วก้อย นี่ได้ฝึกหลายนิ้วเลย ออกไหมอุ๊ยออกออกออกเอาข้างสีแดงเดียวข้างสีแดง
มันจะผสมกันอ่ะมันจะ
ไม่เป็นไรหรอก
เป็นมันจะชน
ไม่เป็นไรมันอยู่ข้างหน้าบอลลูนไง โอ้ยสวยเหมือนกันนะเนี่ย ไหนดิ เฮ้ย นี่บอลลูนนี่มันเหมือนจะต่ำไปหน่อยนะเอาขึ้นมาหน่อยไหมนี่เอาสีไหนดิสีแดงนี่เอานิ้วกลางนี่จิ้มสูงๆหน่อย นั่นแหละ สวยสวยสวย
นิ้วได้ไหม
แล้วสีเหลืองมาเดี๋ยวพ่อเอาสีเหลืองก็ได้
ให้ระบายหน่อย
นี่ไงช่วยบอลลูนปิ่นนี่ไง โอ้ยสวยไหม
แต่สู้กับพ่อเลยไม่ได้เลยเนี่ย
นี่คุณผู้ชมดูสิเห็นไหม สวยมากนะดูมือปิ่นโอ้โหสวยมากเลย
วิน
เห็นไหมลูก
สวย
ชอบไหมอันนี้เดี๋ยวรอมันแห้งก่อนนะเอาไว้นี่ไหนเอามาอีกเอามาอีก แต่มือเรามันเป็นอย่างนี้เราจะทำยังไงดีอ่ะ
ไปล้างมือ
มันมีเชชชู่ไหมล่ะ งั้นไม่ต้องล้างหรอกเราก็เล่นข้างเดียวนี่แหละอ่ะแกะนี่เขาให้ปั๊มเต็มตัวแกะเลยอันนี้ปั๊มสนุกแน่เลยลูก งั้นพ่อเอาสีน้ำเงินก่อนเลยอ่ะ
เนี่ยอุป้าน
เฮ้ยเอาฝั่งนี้ดิให้มันเปื้อนฝั่งเดียวพอละ โอ้โห อ่ะ ให้มันอยู่ในกรอบนะ เฮ้นะปั๊มอีกปั๊มทั่วๆเลยนี่พ่อก็ปั๊มนี่เห็นไหม นิ้วอื่นด้วยนิ้วอื่นด้วยเอาห่างๆกันหน่อยเอาไปคนละมุมหน่อย เอาคนละมุมหน่อย แล้วพ่อสีแดงนะ สีแดงมุมนี้มุมนี้อ่ะ
แล้วเป็นกวนไหม กวน
ได้หมดได้หมด
อุ้ยเริ่มหมดแล้วค่ะ
สีชมพูอ่ะนี่สีเยอะแยะเลยอ่ะ อ่ะ
เขียวแก อุ้ย
โอ้กดเบาๆถ้าอันไหนสีมันชุ่มกดเบาๆไหนพ่อขอสีเขียวบ้าง นี่ นี่
ไม่เหมือน แกงกวาย
เหมือนแตงกวาจริงๆด้วย สีส้มอ่ะสีส้มไม่ค่อยมีเลย ทำไมสีส้มมันไม่ค่อยมีเนาะ เนี่ยมันไม่ติดนิ้วพ่อเลยสีส้มอ่ะ
แล้วก็เอาน้ำแพนนี้ที่น้ำให้ที่หน่อยมันเลยมีน้ำเยอะไง
ต้องเอาน้ำใส่ใช่ไหม
ใช่
อันนี้สีอะไรอ่ะลองดูสิ
เทา
ไม่ใช่เพราะว่าโอ้โห มันเยอะไปนะเนี่ย สีม่วงอ่ะ
สีม่วงทำไมมันสีเทาเลย มันเปื้อนตรงนี้แล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรมันเปื้อนเพราะว่าพ่อจับนั่นแหละ นะพ่อแตะนี่นิดหน่อยแตะนี่นิดหน่อยอ่ะปิ่นก็ช่วยแตะๆสิ สีดำเนี่ย มือพ่อก็เปื้อนหมดแล้ว นะ อย่าให้มันดูที่นอนก็พอนี่ในมือพ่อไหมในมือปิ่นดูดิ แบมาดิ เขามือตะกรึเขาร้องไงนะเพลงนั้นอะร้องเป็นไหม
โอเคอากูโอเคอากูอากูอากู
โอ้ย พ่อยังร้องไม่เป็นเลย ลองสีดำสีดำ สีดำไม่ค่อยออก
โอเค อากูอากู
นี่เฮ้ยแกะนี่สีดำเนี่ย เด็กที่ชอบพูดโกหกเป็นเด็กอะไรนะ
แกะเลี้ยงแกะ
เด็กเลี้ยงแกะเหรอ รู้จักด้วยแฮะ ไหนล่ะปิ่นไม่เห็นช่วยพ่อปั๊มมันนี้เลย
หนูสีนี้
โอ้ยเยอะมันเยอะกดเบาๆก็ได้สีนั้นอ่ะ จิ้มเบาๆดิมันเลื่อนอ่ะ แกะเราไม่ค่อยสวยแล้วเนี่ย สีเหลืองสีเหลืองพอสีเหลืองใส่นี่ เดี๋ยวอันนี้ให้หมดก่อนให้หมดก่อนสีน้ำเงิน นี่อย่างนี้อย่างไรอ่ะ มันมีหลายนิ้วอ่ะ มันมีหญ้าด้วย หญ้า
อุ้ยเขาไม่ให้ระบายหญ้านะ
พ่อแถมไง โอเค พ่อคิดว่ามันสวยแล้วนะ สวยไม่เหมือนแบบเลยแต่มันก็มันคือศิลปะลูกมันสวยอะ ไหนปิ่นชูนิ้วเยี่ยมดิ เยี่ยม มองกล้องได้ดิมองกล้องได้เยี่ยม อะไรอะมองกล้อง
เยี่ยม
โอเค อ่ะ
วางยิ่งกว่ามันง่ายมาก
ง่ายตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะว้าไอ้ความ
ต่อมือหนูเลยอ่ะ ง่ายมาก
ไหนมัน
เนี่ย
โอ้เขาใส่แอปเปิลเนาะสีแดงล้วนๆเลย
ง่าย
จิ้มเบาๆก็ติดแล้วมั้งสีแดงอะ จิ้มห้ามมันนี่นะจิ้มก็จิ้มลงธรรมดาไม่ต้องลาดเดี๋ยวมันกระจุย เฮ้ยเหมือนแอปเปิลเลยอะ แอปเปิลนี่เราสีอื่นได้ไหม
ได้
สีอะไร
สีชมพูน่าจะสวยมาก
สีชมพูไม่ค่อยออก
เอาแล้ว
มันเริ่ม ต้นไม้เหรอ เพราะว่าแอปเปิลไม่ค่อยสวย เพราะว่ามือเราเปื้อนน่ะ เพราะว่า ปิ่นต้องไปขอเช็ดชู่กับแม่แล้วแหละ
โอเคเอาสีนี้
เดี๋ยวสิ นี่เรามาชิ้นสุดท้ายละตอนนี้เราเสร็จไปกี่ชิ้นแล้วลูกนับสิ
1 2 3
โอเคตอนนี้เราเสร็จไป3ชิ้นแล้วนะคุณผู้ชม ก็ค่อนข้างจะดู มีคุณค่าเหมือนกันนะเนี่ยมันสวยมากเลยอ่ะ
อันก็สวยสอนอันนะแต่ว่าอันโน้นมันไม่ค่อยสวยมากกว่านะ
เพราะว่ามันดูไม่ค่อยเหมือนแอปเปิลเท่าไหร่เนาะ เพราะตัวอย่างเขาก็มีให้ดูนี่เป็นแอปเปิลแต่ดูดิของเรามันเป็นเหมือนมังคุดยังไงก็ไม่รู้สีม่วงๆแต่ต้นไม้นี่พ่อว่าต้องออกมาสวยอันนี้พ่อจะให้ปิ่นทำคนเดียวแล้วนะต้นไม้เนี่ยโอเคไหม
โอเค
เอาทำเลยเดี๋ยวพ่อแกะสีให้
เอานี้
จิ้มไม่ต้องเยอะปิ่นต้องจิ้มน้อยๆดูก่อนปิ่นลองจิ้มน้อยๆดูก่อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บไม่ปิ่นชูนิ้ว จิ้มน้อยๆดูก่อนว่ามันติดไหมถ้ามันติดน้อยก็ค่อยๆจิ้มไปอีกทีนึงนี่แล้วปิ่นก็จิ้มไปแค่เบาๆเราไม่ต้องขยี้แล้วก็แค่ตึ๊บนี่แต่ต้องทำหลายๆอันมันก็สวยแล้วใช่ไหมลูก เดี๋ยวหลายๆหลายๆใกล้ๆกันหน่อยสิ มันจะได้สวยๆแล้วก็เปลี่ยนสีบ้าง เปลี่ยนสีบ้างเดี๋ยวพ่อเช็ดเดี๋ยวพ่อคอยเช็ดนิ้วให้ เดี๋ยวปิ่นแค่ยื่นนิ้วมาให้พ่อก็พอ ยื่นนิ้วมา นี่พ่อก็จะเช็ดนิ้วให้
โอ้ย หนูเวลาแค่นี้พ่อดูหนูก็เจ็บเลยอ่ะ
ไม่ใช่พ่อก็ไม่ดึงมันก็ไม่นี่สิ
เอาเป็นเอาเหมือนรูปภาพได้ไหม
ได้ค่ะ แต่ใส่สีอื่นมันก็สวยนะ
นี่ นี่ นี่เหมือนไหม
ใกล้เคียงละ มันมีสีฟ้าๆด้วยนี่
จริงเหรอ
เอาสีแดงด้วยแดงแดงนี่ต้องจิ้มเบาๆมันเปียก
โอ้ย
แดงต้องลองแตะๆดูดิมีไหม มีไหม โอเค
อุ๊ย
ไหนไหน
เหมือนไดบีมเลยอ่ะ
พ่อขอ ปิ่นก็ จิ้มลงไปเยอะๆด้วยเออ ไม่ค่อยออกแล้วอ่ะสีอื่นบ้าง
สีอะไรมันสวยสีชมพูไหม
อืม
ส้มไม่อ่อน
เช็ดนิ้วยัง
กัน
อ้าว ใส่ให้มันเยอะๆเลยเดี๋ยวมันจะสวยเองสีอะไรก็ได้
จามใจใช่ไหม
ใช่แล้ว
โอ้ยมันเหมือนผ้านุ่มเลยใช่ไหมเนี่ย
มันฟองน้ำไง
อุ๊ย มันค่อยหมดเร็วมากเลยใช่ไหม
อือฮึ
นี่มันหมดเร็ว
ไหนลองแปะไปสิติดไหม แปะดีๆสิ ไม่ค่อยติดแค่สีนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยลองเอาน้ำหยดไหม อืม
สั่งที
สีม่วงสีม่วงสีม่วงก็ออกเดี๋ยวเช็ดนิ้ว
กัน
สีม่วงก็ออก สีม่วงน่าจะออกดีอยู่ ออกไหม ไม่ออกอ่ะ ลองปั๊มนี่ติดไหม
เหนียวอ่ะ
เหนียว ไม่ลองปั๊มในกระดาษ โอ้ยติดอยู่มันออกสีเหมือนชมพูเนาะ เหมือนสีดอกซากุระเลยนี่ลองเอาสีนี้บ้างติ๊ก
ปั๊มตรงไหนดีอ่ะ
อืม
ไหน
นี่ไง ไม่ติด สีแดงล่ะสีแดง สีนี้เยอะแน่เลย อืม
ดูค่อยออกสวยๆไหม
ที่จริงเขาปั๊มได้หลายนะเขาปั๊มตรงก้านมันก็ได้เนี่ยตรงก้านมันก็จะได้ดูเหมือนแบบว่าใบไม้อย่างเงี้ยนะ สีเขียวด้วยผสมสีไปเลย นี่ เขาปั๊มตรงกิ่งได้ สีอะไรก็ได้ เออ สวยปิ่น
เอาเป็น หน่อย
ฮะ อะไรก็ไม่รู้
ตัวนี้คือ
ไม่ได้ดิตรงต้นไม่เอาถ้าปั๊มตรงต้นไม่ค่อยสวย ปั๊มได้แค่ข้างบน ถ้าปั๊มตรงต้นมันจะไม่เหมือนต้นไม้เลย
มันจะเหมือน อะไรอ่ะ
เหมือนเถาวัลย์พันไปเรื่อย
อะไรก็ไม่รู้ อ่านไม่เจอ
สีส้มมีไหมสีส้มอ่ะ ไม่มี ทำไมสีส้มปิ่นไม่ค่อยได้ปั๊มเลยนะ สีมันผสมกันแล้วเช็ดมือก่อน
เอาไหม
เอาใหม่พ่อขอด้วย ตึ๊บ ตึ๊บ
มันไม่เห็นออกอ่ะ
ออกนิดนึงเลย ไหนพ่อดูดิ
เอา
มันก็สวยนะแต่เหมือนมันแห้งแล้งไปหน่อย โอเคอย่างอันเนี้ย
โอเคแล้วเอาอีกไหม
พอแล้วเดี๋ยวเราเล่นอย่างอื่นอยู่มาเช็ดนิ้ว ตัวเองเอาไปเช็ดเองเลย เดี๋ยวพ่อก็จะจบคลิปนี้ก่อนอันนี้ก็เป็น4ผลงานของเจ้าปิ่นและก็พ่อนะ ก็ โอเคเลยอ่ะ มันดูมีคุณค่าจริงๆนะคุณผู้ชมดูสิ มันเป็นงานศิลปะที่แบบ โอเคเลยนะสำหรับของเล่นชิ้นนี้ กระดาษก็โอเคนะเป็นกระดาษหนาอยู่ เนี่ย มี30แผ่น เป็นของเล่นอีกชิ้นหนึ่งที่น่านำเสนอมากเลยนะครับ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้เนาะสำหรับใครที่สนใจนะกดลิงก์ไปได้เลยแล้วก็ฝากกดติดตามให้น้องปิ่นด้วยนะ
คุณคนคะ
ฮะ
ตาตาดูตาตาดีค่ะ
กระดาษเป็นสีเลยใช่ไหม
ใช่
โอเคเอาปิ่นฝากกดติดตามหน่อย
ฝากกดติดตามให้ช่องน้องวินกับพ่อเชื่อมกับแม่ปามกับทุกคนด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
มั่ว